สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมีน ผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมีนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมีนครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีน ในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่สามไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่สามไม้เท้านั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดี ไพ่ดวงการงานที่ให้ผลด้านดีด้านบวกกับผู้ที่เกิดราศีมีนนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่สามไม้เท้าก็หมายความว่าชาวราศีมีนนั้นจะได้เริ่มงานใหม่ จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ จะได้ทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับ ดวงการงานของท่านนั้นถือว่าดีนะฮะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ การงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา การเป็นฝ่ายขาย หรือว่าคนที่เป็นฝ่าย marketing งานที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาอะไรต่างๆ พวกนี้จะดีมากๆ ท่านจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ไพ่สามไม้เท้ายังตีความหมายได้ว่า หากผู้ที่เกิดราศีมีน ถ้าหากว่าทางบ้านของท่านนั้น มีกิจการมีร้านค้าที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทำอยู่แล้วตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปสานต่องานของทางบ้านอย่างนี้เป็นต้น งานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดไอเดียครีเอทีฟอะไรต่างๆ พวกนี้ ถ้าเป็นดวงการงานด้านนี้จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหากผู้ที่เกิดราศีมีนท่านใดตกงานว่างงานอยู่ ท่านจะได้งานใหม่อย่างแน่นอนในช่วงของปักแรกเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ดังนั้นท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่ในตอนนี้ ให้รีบลุกขึ้นไปสมัครงานไปหางาน แล้วท่านจะได้งานใหม่นั่นเองนะครับ ชาวราศีมีนครับ ในช่วงนี้ถือว่าเข้าสู่ในช่วงของปีใหม่ไทยเราแล้วนะครับ เป็นช่วงต้นปีว่างั้นเถิดนะฮะ ในช่วงปีใหม่ไทยนี่ดวงชะตาของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกันหากว่าตัวท่านเองนะครับสนใจต้องการอยากจะดูดวง สนใจต้องการอยากจะเช็คดวงส่วนตัว ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชาวราศีมีน มีความสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้รีบติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ในการเป็นหมอดูด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีมากว่า 22 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวกับผมอาจารย์นุให้รีบติดต่อมาทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป นี่คือไพ่ The Fool นั่นเองนะครับไพ่ The Fool ก็หมายความว่าชาวราศีมีนนี่นะครับถ้าเป็นดวงการงานของท่านไม่ได้หนักมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับไม่ได้ยุ่งมากอย่างนี้เป็นต้น บางทีบางท่านนะครับในช่วงนี้สบายอกสบายใจเสียด้วยซ้ำไป เสียแต่ว่าอากาศในช่วงนี้มันร้อนเหลือเกินนะฮะผู้ที่เกิดราศีมีนบางท่านนั้นก็บอกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ร่างกายมันต้องการทะเล อยากจะไปพักผ่อน อยากจะไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวที่ไหนที่มันเป็นแหล่งน้ำเพราะว่าอากาศมันร้อนเหลือเกินนะครับผมอยากจะไปผ่อนคลายในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นไพ่ The Fool ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปพักผ่อน ไป relax หรือว่าบางทีบางท่านนั้นลาพักร้อนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ The Fool นั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีมีน ที่มีกิจการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เช่นทำบริษัททัวร์เป็นไกด์เป็นคนนำเที่ยวในลักษณะแบบนี้ หรือว่าผู้ที่ให้บริการพวกห้องพักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์นะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงนะฮะคนที่เปิดพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆ คนที่ทำงานอยู่ในแวดวงบันเทิง ถือว่าดีนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Fool นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนครับเราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 กันบ้าง นี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงไพ่ที่ให้คุณสูงสุดสำหรับผู้หญิงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของคุณผู้หญิงชาวราศีมีนนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดี แล้วก็งานที่ท่านได้รับมอบหมายนั้น ผลงานจะเป็นที่ประจักษ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นจะทำให้คุณผู้หญิงชาวราศีมีนบางท่านมีโอกาสปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบริวารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าคุณผู้หญิงชาวราศีมีนดวงชะตาของท่านนั้นจะไปสมพงกับคู่กับแฟนทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สมมติว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานรับราชการ ก็มีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งปรับขั้นขึ้นไปสู่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ตัวท่านเองนั้นก็จะได้กลายเป็นคุณนายคนใหม่นั่นเองนะครับ แต่ในกรณีที่คู่รักหรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาในภาคเอกชนก็มีโอกาสที่จะเติบโต ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมมีการปรับตำแหน่งใหม่ ปรับอัตราค่าจ้างใหม่ แต่ในกรณีที่คนรักคู่รักของท่านนั้น มีอาชีพอิสระเป็นพ่อค้าแม่ขาย ก็จะขายดีมากยิ่งขึ้น ผลกำไรต่างๆ นั้นก็จะเพิ่มมากขึ้น แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เป็นคุณนายที่แท้จริง แต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนั้น ก็จะสุขสบายดุจคุณนายอยากได้อะไรก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั้นยังจะส่งผลดีต่อคุณผู้หญิงชาวราศีมีนที่มีธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับพวกความสวยความงามของผู้หญิงพวกแฟชั่นผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะครับมีร้านเสริมสวยมีร้านทำเล็บมีร้านต่อขนตาหรือว่าทำเกี่ยวกับพวกคลินิกเสริมความงามทั้งหลายนี่นะครับร้านนวดเพื่อสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางเครื่องประดับแล้วก็ยังรวมไปถึงขายเกี่ยวกับพวกแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของผู้หญิงอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงธุรกิจการค้าการขายด้านนี้ของคุณผู้หญิงชาวราศีมีนจะปังมากๆนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนี่นะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไพ่ใบนี้จะให้คุณกับคุณผู้หญิงชาวราศีมีนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงคุณนายส่วนผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีมีนที่เป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนด้วยนะครับพืชผักของท่านในช่วงนี้ผลผลิตจะออกมาดีมากๆนั่นเองและที่สำคัญก็คือจังหวะในการปลูกพืชของท่านนั้นมาถูกจังหวะมาถูกเวลาก็คือตลาดกำลังมีความต้องการพืชชนิดนี้เป็นจำนวนมากเมื่อตัวท่านเองนั้นนำออกสู่การค้าการขายหรือว่านำออกสู่ตลาดก็จะขายได้ราคาดีมากๆได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายผักขายผลไม้ขายดอกไม้รับจัดดอกไม้ทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้งธุรกิจการงานด้านนี้ก็จะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีมีนด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับส่วนคุณผู้ชายก็ตามที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ใบนี้คุณผู้ชายนั้นเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ถ้าหากว่าคุณผู้ชายทำงานร่วมกับผู้หญิงบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับความช่วยเหลือจะได้รับความเมตตาเอ็นดูนะครับจากเพศตรงข้ามยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนี่นะครับเขาจะลงมาช่วยเหลือ support ดูแลท่านมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีคุณผู้ชายชาวราศีมีนตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่ามีคู่มีแฟนถ้าจะสังเกตดูได้เลยนะครับว่าในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นคนรักหรือว่าแฟนของท่านจะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 เมื่อมีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่สูงสุดของผู้หญิงกันแล้วก็มาที่ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ให้คุณสูงสุดมากจริงๆนะครับสำหรับคุณผู้ชาย คุณผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าดวงการงานของท่านนั้นจะได้เป็นใหญ่เป็นโตดวงการงานของท่านนั้นไม่ใช่ลูกน้องไม่ใช่ลูกจ้างแต่ว่าเป็นเจ้านายเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของกิจการในลักษณะแบบนี้นั่นเองหากว่าผู้ชายที่เกิดราศีมีนรับราชการถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมขึ้นไปสู่ระดับผู้บริหารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีบริวารมีอำนาจนะครับผมค่อนข้างเยอะขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีมีนที่ไปเอาดีทางด้านของการเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติถ้ามีไพ่ใบนี้ก็จะโดดเด่นมากๆตัวท่านเองนั้นจะเป็นที่รักใคร่ของประชาชนนะครับแล้วก็กระแสของท่านนั้นจะดีมากๆนั่นเองนะฮะและนอกจากนั้นบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้รับตำแหน่งทางการเมืองสำคัญสำคัญคนที่เล่นการเมืองมานานก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้ากระทรวงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมีนจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางทีบางท่านนั้นได้เริ่มงานใหม่ไปทำงานกับชาวต่างชาติหรือว่าบางทีบางท่านนั้นจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปทำงานเพื่อไปท่องเที่ยวรวมไปถึงเพื่อที่จะไปศึกษาต่อเรียนต่อในลักษณะแบบนี้คนที่ได้ไพ่ The Emperor นี่นะครับมักจะพูดได้หลายภาษาบางท่านนี่พูดได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษพูดได้ทั้งภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นหรือว่าพูดได้ทั้งภาษาจีนภาษาเยอรมันอย่างนี้เป็นต้นภาษาฝรั่งเศสอย่างนี้คือคนที่ได้ไพ่ใบนี้มักจะพูดได้หลายภาษานั่นเองนะครับดังนั้นคนที่ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนั้นใหญ่โตมโหฬารนั่นเองนะครับมีอำนาจนะฮะและที่สำคัญบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลในท้องที่ในท้องถิ่นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนคุณผู้หญิงถ้าหากว่าเป็นไพ่ The Emperor นี่ก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่แพ้ผู้ชายนั่นเองนะครับเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งว่างั้นเถิดนะฮะแต่ว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในความรักในครอบครัวมากสักเท่าไหร่อาจจะเป็นคนที่เก่งจนเกินไปนะฮะอาจจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆนั่นเองนะครับเพราะว่าจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการงานเป็นส่วนมากนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับว่าชาวราศีมีนนั้นมีดวงชะตาที่จะได้เดินทางไกลบางทีบางท่านนั้นเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปทำงานส่วนบางท่านนั้นเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนยังต่างจังหวัดไปสัมผัสกับท้องทะเลไปสัมผัสกับแม่น้ำในช่วงนี้อากาศมันร้อนนั่นเองนะครับต้องหาแหล่งน้ำในลักษณะแบบนี้นั่นเองมันร้อนเหลือเกินนะครับ ไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้ายังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีมีนอาจจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่แดนไกลหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารเรื่องงานกับคนที่อยู่ไกลๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นจะมีไฟในตัวเพิ่มมากขึ้นหากว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะหมดไฟมันเหนื่อยๆมันขี้เกียจอะไรประมาณนี้พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นมันเหมือนกับว่าจะมีแรงกระตุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ตัวท่านเองนั้นมีความกระฉับกระเฉงมีไฟกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่7นะฮะนี่คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนหรือว่าเรื่องการเงินการงานเรื่องชีวิตส่วนตัวของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยอาจจะเป็นพ่อแม่ของท่านนะครับญาติผู้ใหญ่ของท่านรวมไปถึงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาในลักษณะแบบนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนใจดีนะครับเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลท่านนะฮะมาให้คำแนะนำหรือว่าช่วยเหลือ support ด้านการเงินการทองในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นเป็นเจ้าของกิจการนะครับเป็นหัวหน้างานเปิดรับสมัครพนักงานใหม่พนักงานคนใหม่ที่จะมาร่วมงานกับท่านนั้นจะเป็นคนเก่งคนที่มีความสามารถรู้หน้าที่ของตัวเองขยันขันแข็งเอาการเอางานนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขานั้นก็คือว่าตัวเขาเองนั้นจะไม่ค่อยผูกพันกับองค์กรหรือว่าตัวท่านมากสักเท่าไหร่หากว่าพบว่าที่ไหนนั้นให้อัตราค่าจ้างที่สูงกว่าเขาก็จะไปอย่างนี้เป็นต้นไพ่ใบนี้ถ้าหมายถึงลูกๆของท่านก็หมายความว่าลูกๆของท่านนั้นเป็นเด็กที่เก่งเป็นเด็กที่มีความสามารถหัวการค้านั่นเองนะครับและเขายังอาจจะสร้างความปลาบปลื้มใจหรือว่านำเรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่นั้นปลาบปลื้มใจมามอบให้กับท่านในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับผมที่มีลูกๆที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วมีงานทำมีครอบครัวแล้วก็หมายความว่าลูกๆนั้นดูแลช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีไม่ทิ้งไม่ขว้างพ่อแม่นะครับช่วยเหลือ support การเงินการทองมาดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีเป็นอภิชาตบุตรในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีมีนกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่10เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่5ไพ่10เหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภในการงานในการทำธุรกิจมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะดีนะครับคนที่รับฝากขายบ้านมือสองหรือไม่คนที่จะประกาศขายที่ขายทางจัดสรรที่ทางนะครับก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีมีนท่านใดนะครับติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ติดประกาศไว้นานแล้วมันขายไม่ได้สักทีเลยพอเข้ามาสู่ในช่วงของปากแรกเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วจะขายได้นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นเตรียมตัวรับเงินแสนเงินล้านหรือว่าหลายล้านหลายสิบล้านอย่างนี้เป็นต้นส่วนบางท่านที่มีทำเลดีๆหน่อยนะครับอยู่ในเมืองอยู่ในชุมชนใหญ่ๆอย่างนี้บอกได้เลยนะครับมีโอกาสที่จะได้จับเงินหลักร้อยล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับนี่คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองนะฮะคนที่ได้ไพ่ใบนี้ไม่ธรรมดาจริงๆฉะนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนดวงการงานก็ปังดวงการเงินนี้มีโอกาสเป็นเศรษฐีใหญ่ มากๆเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นดวงชะตาที่เฮงมากๆชาวราศีมีนจงมีความสุขณช่วงเวลานี้ของท่านก็แล้วกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมีนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองนั้นนอกจากการงานดีแล้วการเงินก็ดีแล้วคราวนี้ดวงความรักก็ปังด้วยเช่นกันเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่10ถ้วยมีไพ่3ถ้วยไพ่2ใบเนี่ยเป็นไพ่2ใน3ของไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่10ถ้วยแล้วก็ไพ่3ถ้วยคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ส่วนคนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่10ถ้วยไพ่3ถ้วยยังหมายความว่าครอบครัวของท่านนั้นจะมีโอกาสจัดงานรื่นเริงสังสรรค์ฉลองงานบุญอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมีการรวมญาติพี่น้องมาทานข้าวมาสังสรรค์กันนั่นเองนะครับไพ่2ใบนี้นะครับยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีมีนท่านใดนะครับที่แต่งงานแล้วนะฮะอยากจะมีลูกอยากจะมีทายาทไพ่3ถ้วยก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับข่าวดีจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่จะได้ข่าวดีว่าจะได้ทายาทนั่นเองนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าชาวราศีมีนนั้นเป็นคนมีเสน่ห์ทั้งชายและหญิงมีคนมารักมาชอบเยอะเจ้าชู้นะครับผมบอกได้เลยนะฮะชาวราศีมีนนี่นะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีพูดจาดีเจ้าชู้มากๆคราวนี้นะครับผมคนที่เป็นโสดล่ะ คนรักคู่รักของท่านนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่4คนรักคู่รักของท่านนั้นจะเป็นคนแดนไกลเช่นถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนกรุงเทพแฟนของท่านคนรักของท่านอาจจะเป็นคนนครพนมเป็นคนเชียงรายเป็นคนนู่นเลยนะครับสุราษฎร์ธานีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือไม่อาจจะเป็นชาวต่างชาติเลยนะครับยิ่งถ้าหากว่าเป็นไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิแล้วก็ไพ่ Knight of Cups ไพ่2ใบเนี่ยคนรักคู่รักของท่านเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาอย่างนี้ก็ได้ยิ่งถ้าหากว่าเป็นไพ่ King of Cup นี่นะครับคนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะฮะอายุต่างกับท่านค่อนข้างเยอะ5ปี7ปี10ปีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วอย่างนี้ก็ได้นั่นเองแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือ support ด้านการเงินการทองให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับถือว่า perfect มากๆนะฮะดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมปังมากๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักดีมากๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีมีนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ